เอาคือดับไปวะ เดี๋ยวดับอ่ะ
เอามีดมา ปาดหัวยังไง
เอามา เอาหน้ามาเบิ่ง เอาเบิ่งคนเอา เบิ่งครับนี่
เบิ่งหัวน้ำหวานครับผม เต็มเปี้ย
นะครับ โอ้ ฝีมือผมนะครับนี่ ฝีมืออ้ายผมครับนี่
สวัสดีครับผม ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับผม
เฮ้
เฮ้ย มาเลย นี่ครับ คลิปนี้เอามิ้มอีกแล้วครับผม ทีมงาน <laughs> ว่าฮังมิ้มไว้ครับ นี่ ถอยอุปกรณ์มาใหม่พร้อม นี่ มาเบิ่งครับผม ทีเด็ดฮังบักใหญ่ ฮังบักอย่างงามครับ โอ้โห โอ้โห ต้องไปแบบนิ่มๆ แบบนิ่มๆ นี่ครับผม โอ้ย ฮังงามแฮง เห็นบ่ครับ เอา เฮ็ดครบก่อนบาดนี่ เอาบันไดตั้ง โอ้ ฮังงามแท้
เอาบ่
บ่ บ่ เอาไม้นำหมู่นี้ก็ได้ โอ้ ฮังสวยแท้
โอ้ ก็ไปดึงเอาข้าวอีกแล้ว คนเหนือกวาง
ตั้งให้มันตรงๆ
โอ้ สิจับคือเก่าตัว
เออ โอเค โอเค เอา เดี๋ยวเฮ็ดครบก่อนพี่น้องครับ คราวหนึ่ง ฮะ เอา ถือไว้ ไทย ถือกล้องไทย มาจับนี่ไว้นำมา เอานี่วางไว้
บ่ตัดติ
อุ้ย ล้นก่อนเถอะ มันมดแดง อุ้ย มากินนก ถือนิ่งๆ นะ มาจับนี่ไว้นำสิล่ะ
ขึ้นไปเลย
ไปแล้วก็จะเป็นการอูดนะฮะ อูด ไฟดับ ไฟดับ
เออ มดกัด อุ้ย ฮังนี่บ่ไหม้อยู่ไง
บ่ไหม้ดอก โอ้ สวยแท้ สวยแท้รังนี่
เอาคือดับไปอ่ะ เดี๋ยวดับอ่ะ
เอามีดมา
ดับดอกกล้อง
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
มันเห็นคือเก่าติ
ถ่ายอยู่
โอ้ ทั้งหมดกัด
จับดีๆ เด้อ สิขึ้นไปแล้ว
เออ ขึ้นไปอีกแล้วเนี่ย
เอาดีๆ
กูค้างกล้องละ
ชึบ
โอ้โห สวยงามครับ สวยงาม โอ้โห โอ้โห ด่างแตก ด่างแตก
ปื๊ด หัวน้ำหวานอย่างงาม ป๊าด หัวยังไง
เอามา เอาหน้ามาเบิ่ง เอาเบิ่งคนเอา เบิ่งครับนี่
สวยอย่างสวย
โอ้โห ป๊าด
ถ่ายใกล้โพด
หัวเป็นไงเนี่ย เบิ่ง
ถือกระต่ายนะ ไฟดับบ่ล่ะ
เดี๋ยว
เอา ถือมือ โอ้โห เบิ่งหัวน้ำหวานครับผม เต็มเปี้ย
นะครับ โอ้ ฝีมือผมนะครับนี่ ฝีมืออ้ายผมครับนี่
โอ้โห แจ๋ววะ แจ๋ววะ
แจ๋ว แจ๋ว สุดยอดเลยครับ โอ้
ไปหาฮัง
แม่นหลอดนี่
ฮะ
มันสิกินน้ำหวานหมดเด้
ป๊าด ทางนี้ เอา พอ หาไม้มา ใบไม้มาฮองตั๊ว
เออ พุ้น
จวด หนึ่งลัง แต้มแรก หามิ้มครับมื้อนี้ พักตกปลาหามิ้มครับ เอา สวยๆ แล้ว
เอาฮองเนี่ย
ลุยต่อครับ หาฮังมิ้ม หนึ่งลังสวยๆ แล้ว หาลังที่สอง ไป ก็ได้ นั่นน่ะ
ใจหมดเลย
เดี๋ยวค่อยอ้อมไป มีหม่องหาหลายหม่องอยู่ สิพาไป ที่เด็ด กลายเป็นเซียนล่ามิ้มแล้วครับบาดนี้ <laughs> ปกติตกปลา วันหยุด เที่ยวชมโคกไปพร้อม ฟังพี่ไป มันโคกหน้าแล้งครับ บ่ตายดอก สลบ เอ้ย บักม่วงไง ได้มาหน่วยใหญ่แท้ ไปลุยต่อครับ หาอ้อมทวีป บ่ทันได้พ้ออีกอยู่ กินบักม่วงแก้หิวก่อน โอ้ ม่วงดกคักปีนี้ อยู่ไสก็บ่อึดครับ หาปลานี่มึง เป็นตะคืออยู่เลย จริงได้แล้วครับ ฮังหนึ่งอั่น ฮังมันน้อย ก่อนที่ถ่ายคลิปแรก ได้ฮังน้อยแล้วก็เลย หายาวเลยครับบาดนี้ พากันมาหาเลย อุ้ย ว่าเห็นตัวมิ้มบินอยู่หั่นนี่ ฮังนกบ่อยู่ คือสิบ่คือนะครับ เฮ็ดได้พอแล้ว ฮังเดียวพอ โอ้ หัวน้ำหวานบักใหญ่ยักษ์นี่ก็พอแล้ว โอ้ จางแฮงครับ หัวนี่ เบิ่ง จวดบ่
จวด ปากแตก ปากซีดบ่
ไป เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ฮังเดียวพอครับผม อีกฮังหนึ่งบ่ได้ถ่าย ได้สองละ พ้อกันใหม่คลิปหน้า จวด คือเก่า ฮ้อน <laughs> สิเป็นลม อย่าลืมกดติดตามครับผม สวัสดีครับ แดดฮ้อนแล้ว